สวัสดีครับ มาดูต่อนะครับ เรื่องลำดับเรขาคณิตข้อ สิบสาม สิบสี่ ดูข้อ สิบสาม ให้ เอ หนึ่ง มา เอ หนึ่ง เท่ากับ แปดสิบเอ็ด ให้ R มาคือเอ่อเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งส่วนสาม แล้วก็ให้หา เอ สิบ ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ รูปของพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตก็คือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ เมื่อ n มากกว่าหนึ่งก็คือพจน์พจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สอง สาม พจน์ที่สอง สาม สี่ เป็นต้นไปนะครับ พจน์ที่สอง สาม สี่ เป็นต้นไป อันนี้หาพจน์ที่สิบนะครับ ก็แทนค่าเข้าไปเลย หา เอ สิบ เอ หนึ่ง ทราบแล้วก็คือ แปดสิบเอ็ด นะครับ คูณกับ r กำลัง n ลบหนึ่งก็คูณกับหนึ่งส่วนสามกำลัง n ลบหนึ่งก็สิบลบหนึ่งนะครับ ก็คือ แปดสิบเอ็ด คูณกับหนึ่งส่วนสามกำลังเก้า กรณีที่เป็นเลขยกกำลังเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ มักจะตัดกันได้ เราเปลี่ยน แปดสิบเอ็ด ซะหน่อยนะครับ แปดสิบเอ็ด เป็น สาม ยกกำลังสี่ครับ สามกำลังสองเป็นเก้า สามกำลังสามเป็นยี่สิบเจ็ด สามกำลังสี่เป็นแปดสิบเอ็ด โอเค คูณกับเศษหนึ่งส่วนสามกำลังเก้า อันนี้เหมือนกันนะครับ ก็ลบกันนะครับ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามกำลังห้านะครับ สี่ลบเก้าก็ได้ลบห้า สามกำลังลบห้าย้ายลงไปก็เป็นสามกำลังห้านะครับ ก็ได้ a a สิบ คือสาม หนึ่งส่วนสามกำลังห้าครับ ก็ติดแบบแบบนี้ก็ได้ ต่อไปมาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อ สิบสี่ คล้ายๆกัน ให้ เอ หนึ่ง คือ หกสิบสี่ R คือหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ให้หา เอ สิบสาม นะครับ ก็หาพจน์ทั่วไปก็คือหาพจน์ที่ สิบสาม นะครับ เราทราบอยู่แล้ว เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ่อ an เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ เราก็แทนเข้าไป จะหา เอ สิบสาม ก็ สิบสาม เอ หนึ่ง ก็ หกสิบสี่ คูณกับ r คือหนึ่งส่วนสองกำลัง n ลบหนึ่งก็ สิบสามลบหนึ่ง ก็จะได้ หกสิบสี่ เปลี่ยนดีกว่า หกสิบสี่ คือ สอง ยกกำลังหกนะครับ สองกำลังห้าได้ สามสิบสอง สองกำลังหกนะครับ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง สิบสอง นะครับ สิบสอง โอเค ก็ลบกันนะครับ สองกำลังหกลบ สิบสอง ก็เป็น สองกำลังลบหก สองกำลังลบหกก็คือหนึ่งส่วนสองกำลังหกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วง่ายๆ โอเค คลิปหน้ามาดูข้อ สิบห้า สิบหก นะครับ สวัสดีครับ